สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเอ็งด้วยจ้า
สวัสดีจ้า เมลี่จ้า
มาจ้าวันนี้หลังจากที่ว่าไปหาแบกมันกันมานะจ๊ะนี่หิวข้าวหลายจ้ะก็เลยไม่ได้ทำอะไรพิเศษนะจ๊ะก็เป็นเมนูเดิมๆก็เลยปัดจะมา
หมดหมดพลังงาน
มานั่งหิวข้าวแล้วจ้ะก็เลยมานั่งกินกับแมรี่นะจ๊ะนี่เอ่อน้องแก้มก็น้องแนนก็ต้องใส่ไม่มาเลยนะจ๊ะก็เลยจะกินกันสองคนละหิวแล้วจ้ะวันนี้มีเมนูอะไรดึกเนาะแม่นี่
อันนี้ก็ปลาร้าพัดเลยจ้ะนี่ปลาร้าพัดใส่ไข่เลยจ้ะอันนี้แหละก็ปลาทู อันนี้ลุงนิ้งเขาพัดไอ้ผักหวานไปจ้ะนี่ อันนี้ก็พริกป่นอันนี้ก็ผักไอ้กระทงลายนะจ้ะยอดกระทงลายก็มะเขือลายจ้ะมะเขือไอ้
ไข่เต่านะจ๊ะ
ไข่เตานั่นแหละจ้ะ
อันนี้ปลาร้าพัดนี่คือเป็นเอาปลาจอมกุ้งนะจ๊ะพัดได้จ้ะนี่
อุ้ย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 
ไม่ใช่เป็นปลาร้านะจ๊ะนี่
ไงยังจะมามีแมงวันเนาะนี่เดี๋ยวนี่จ้ะสงสัยเขาเอาขี้ไก่มาลงมา ไก่ตวน
เอาเด้อจ้ะ มาจ้ามากินข้าวกับแมรี่กับพี่โยเด้อจ้ะวันนี้กินกันสองคนเด้อจ้ะนี่
มาเด้อจ้ะมากินข้าวก็แม่ดีวันนี้วันนี้กินสองคนเนาะจ้ะเนาะมาเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ก้าว่าจะไม่มาเว้ยยายหนังเสียกินสองคนนี่นะหิวมาก ไปหามันเสียพลังงาน
มาจ้าสวัสดีจ้ะ
ได้ไลน์ไหมล่ะ
ก็ได้หลายเองคนเดินเจ็บอันนั้นน่ะนะ
อืมไปไหน
ตอนนู้นตอนสวนเบลน่ะ
มาถึงกับปลาทูเลยเนาะ
<laughs> วันนี้ไม่มีอะไรที่จะตรงนั้นแล้วเลยปะทูเลยเลยวันนี้ คือจะปะทูดูนาเลยคือปะทูเลยที่นี่อื้อหือทำไมคะ
นา นาเป็นคนกิน ชอบแต่งตัวรอ
อุตส่าห์แต่งตัวรอเปลี่ยนสองสามสุด
โอ้ยยายเหนื่อยเลยยายไม่ไหวดอกลูก
แม่บอกไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปก่อนเลยนี่
เออ
มาจากวันนี้พี่โยลาหยุดก็ไปได้ว่าหยุดนั่นแหละจ้ะเดินสายหมดวันเลยจ้ะวันนี้ ไปแบกมันก่อนนี่นี่
เอากระทงลายมันแม่นไหมน่ะหึ
ไม่
มันเป็นพวงคุ้มใส่กระทงลายมันน่ะ
ใช่
อันไหนอะยาย
มันมันคุ้มแล้วมันเห็นเคยคุ้มสักทีน่ะ
อะไรอะ
โดนฝน
จะกินกับอะไร
ยายกินอะไรกระทงลายคืออะไร
นี่นะดิยอดกระทงลายนี่ตั้งนี่
สองคนเก็บมาเนาะ
นี่น่ะแม่นไหมล่ะวิ
ไม่มันเหมือน
ก็บอกแม่นนะ
ใช่
ถ้าซุ่มตรงนั้นน่ะมันมีแต่กระทงลายตรงนั้น
ทางเขาบนนั่นน่ะดิ
นั่นแหละบ้านเข้าตรงนั้นเลย
นั่นน่ะดิ
แม่
อืมเข้าบ้านนะทำไมมันมันเคยคุ้ม
มันโดนฝนไหมน่ะ
ไม่รู้ว่าไม่โดนฝนมันจะนั่นนี่เดี๋ยวจะกินเมามืดบานอีก
นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะทดลองเองนะจ๊ะนี่พักอะไร
แต่ว่ากระทงลายเองกระทงลายมันเห็นเคยขมนะ
แม่กินกับอะไร
ความผิด
แล้วปลาจอมทำไมถึงขม
มันเป็นกับปากเหมือน
ยายลองกินกับอันนี้
อืมมันแบบกิน
จอมขม
ฉันไม่เชื่อว่ากินกับอันนี้
ลองดูมันเป็นกับปากแม่
แม่น้องแน่ก็ไม่มีอะไรพี่ปกติได้จ้ะก็เรียบร้อยดี แล้วก็นัดอีกที่ก็อีกสามเดือนได้จ้ะวันนี้น้องแก้มก็ไปได้
เพียงแต่ว่าเหมือนเหมือนว่านอนมาทีนิดละเหมือนหลัง ตรงหลังนี่มันจะแอนนิดนึงน่ะแต่หมอบอกว่ามันไม่เป็นอะไรนี่แค่
ไม่เป็นอะไร
เปลี่ยนท่านอนก่อน
นี่เอาตากแม่ทาง
ยังมีขมอีกนะ
อืม
ถามว่า
เดี๋ยวจะเป็นนอนแข็งอยู่คนเดียวอีก
ปรับท่านอนเจ้าของให้หลังตรง
ออกจากนั่น
ไปแบบไรนอนมันนั่นหรือเปล่ามัน
แต่มะเขือเชิงหึ่งๆเนาะ
มันลืมนั่นหรือเปล่าเด้อจะเด้อนี่ว่าพัดผักหวานจ้ะนี่น่ะจะเคยมีใครพัดกินไหมจ้ะนี่แม่เรียกว่าครั้งแรกเลยจ้ะที่พัดผักหวานเนี่ยแต่ก็ได้ยินเขาพูดอยู่ว่า
จะมากินข้าวก็น้องแก้มด้วยจ้า
จ้าจ้า
อืม
พูดจะจ้าอย่างเดียวเลยจ้ะคำแรกไม่รู้ว่าพูดอะไรนะจ๊ะ
อืม แต่ยินแต่เสียงว่าจ้า
จ้า
มาปวดหัวกินยานอน
นอนพอกลับมาก็พอกลับมามาก็
รับ
รับเลยนี่
ทำได้ปะ
แม่แม่พับตรงไม้ก่อนแล้วก็ปิ้ว
อดนอนหรอกมันจะถามทำงานมา
เนี่ยปวดตรงเนี่ยต่อตา
นั่นแหละอาการคนที่อดหลับอดนอนนั่นแหละจะปวดออกลูกตาเลยต้องให้เขาบีบประมาณต้นคอบีบอะไรให้
บีบไม่ชอบบีบอย่างนี้เหรอ
อืม
เอ๊ะ
นั่นแหละ
อันนั้นเขาบีบต้นคอนี่นั่นต้นคอหนูอยู่ตรงนั้นนี่
น้องไม่ดูนี่เหรอ
นั่นแหละ
นี่ถ้าถ้าทำเองหนูทำเอง
ไอ้เท่เลยทางมัน
หึ
ถ้าทำแบบมันตายเท่เลย
ฮะ
หาวันหามันกับวันนี้ก็สนุกดีจ้ะแต่ว่าแม่ขาหมดหลากไปเลย
มันเชิงไกลแล้วจากไกลที่จอดรถ
แบกไก่
มีแต่แบบแต่ยายยายขับจักรยานด้วย
มีคนโพสต์หนอดโจรหัวใจก็จะละลาย
บอลกับยาไปเลย
อยากลองชิมอ่ะ
แล้วมึงว่าไอ้
มันพักอะไรเหรอพี่จุก
พักหวาน
ที่มันทำลงน้ำได้นะบีบนี่บีบนี่ไอ้เลยต้องว่าได้ตั้งหกกิโล
หลายค
มันต้องไปหลายคนนั่นแหละถึงจะได้ตีโลห้าโลถ้าไปคนเดียวไม่ได้มันต้อง
ยายนั่นคือจะไม่หลายคนดอกยายยายเกลี่ยงคนเดียวเด็ยายเกลี่ยงไปหามีใครไปเดี๋ยวนี้
ขนาดพวกออมน้องกกยังรวมกันยายลียายช่วยที่ว่าเขาโพสต์ขายว่าห้ากิโลนั่นนะคือโพสต์รวมกันหมด
ยายยายยายนี่ไม่คนมีคนไปด้วยดอก
มาโชคตอนนั้นหนูอยู่บ้านหนู
ไปไหน
ใคร
ทอดไข่ไก่กระเทียมกินเองแต่แรกหนูไม่ชอบกินกระเทียม
ยึดติ๊กยึดเตอะ คนทำกับเขาวอยู่พูดนั่น
อ้าวเขามาคุยเหมือนกันเขาไม่แยกครัวกัน
หลายเวลาเขาขายไง
เขาขายเขาบอกขายรวมกันเมื่อไหร่
เหมือนทางกันแนนขายรวมกันอย่างนี้นะกับโพสต์รวมกันเลยอย่างนี้นะอ้อยออกก็สองโลของยายช่วยโลครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอามารวมกันแล้วก็โพสต์ขายแบบมีกี่กิโลอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ผ่านมาแม่เนาะมีแต่คนละกระสอบกระสอบน่ะเยอะ
ไม่มันป่วยคนป่วยหนังอยู่มันดุคอยจะขู่
ไม่
เลาะทางก็ไม่ค่อยกันนั่นเราก็เขาไปทางในในกันหมด
มันหลดจอดเต็มหลดทาง
หลุดจอดเข้าไปงานบัตรกระทางอ่ะ
ว่าอิงยังเคยโจทย์ใบแต่ยังหมดไปถึงไหนถึงหนึ่ง
ไอ้มันจอดไปไกลหรอกหาหลอดทางนั่นแหละ
ตอนนั้นมาโชว์บอกว่า แม่ก็ไปจดถามว่าหาน้ำจดไหมหนูบอกดังๆว่า ไม่ พี่ก็บอกไม่ต้องหา
ยกนอโจทย์เออยกนอโจทย์ไปก็พูดเรื่องนอโจทย์กับนอโจทย์แต่ก็แต่อู้เมลี่กับบามันแหละ
ในป่าก็เยอะกระทางก็เยอะ
ยายชอบกินปลาหนอดจูด
อืมเดี๋ยวน้องแก้มจะกินมาจากยายเบ้ย
หนูไม่ หนูไม่กินกินอันนี้
อร่อยนี่นานๆแบบกินกันไหม
หนูกินครั้งแรก
แล้วก็รอถึงวันเสาร์เลยจะเพราะว่าฝนยังตกช่วงนี้อยู่ก็น่าจะแบบว่า ยังมีความชื้นอยู่นะจ๊ะน่าจะยังงอกเรื่อย
ถ้าวันพรุ่งนี้ตกจะไม่
เดี๋ยวจะตัดอ้อยไม่ทันไม่แล้ว
คนทางบ้านเองไม่ตกมันตกทางนู้นนะเนาะเขาเลงพวกเขานะ
ตัดอ้อยจะไม่แล้วทันวันเสาร์เขาเลย
มันใช่คนทางนู้นตกไหม
ลกตลอดหัวกันหมด
ดูอ่ะหืมที่ตกตะบ้านเองไม่ตกนี่แหละแต่ว่าบ้านเองเขาแรงนะถึงว่าแรงเลยในทาง
อันนั้นตกช่วงเช้าเนาะ
มันเด็ก
ได้ได้ตัว
บ้านเองตกตอนคืนเนี่ยนิดนึง
เช้าเอ็นตกก่อน
ๆตีหนึ่งตีสอง
ตัวนั้นมีไข่ไหม
อันเด็ก ไม่มีค่ะ
แล้วในเมืองน่ะตกตอนเช้า
อันนี้มันตรงนี้มั้ย
แม่ แม่ว่าในบ้านแรงก็บ้านไม่ไม่แรงแป๊บเดียว
น้องแก้มเอ้ยไอ้แก้วอยู่ตรงไหนลูกอ่ะยายกินได้หรอทำไมกินข้าวมันนี่แขนไว้ก็ไปแล้วยาย
หนูก็ได้แล้วมันกินน้ำเนี่ย
หืม
หนูไปยายากินน้ำไข่ต่อกินข้าวกิน
พี่โยกลับมาจากหามานี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำอะไรเลยนะจ๊ะหิวข้าวหลายเลยบอกแม่มีอะไรทำกิน <laughs> เหนื่อยกันก็เลยพากันแบบว่าน้องหญิงก็ทำกับข้าวไปโรงงานดาพอดีนะจ๊ะก็เลยแบ่งไปให้ดา
เอ้ยกินกัน
หืม
ไปสี่ร้อยไหนพาพ่อไปหาหมอไปสี่ร้อย
ก็เลยพากันถอดแต่ประตูจ้ะตอนนั้นก็ร้อยน้องนิ้งทำไปให้หมดนะจ๊ะ
ตดตดประตูก็ลวกพักต้ม
นั่น พี่เดี๋ยวนะคะมันมีความผิดขยายค่ะ
เอาลูกอ่ะ
จ้า
นั่นไอ้โชคประดิงก็ทำอันนี้หมดเลย อันนี้ไปโชคก็ทำเอง อันนี้ของไปโชคอันเนี้ยทั้งวันนี้ของประดิง
โอ้วันนี้ปากดีเนาะวันนี้ปากดีแล้วนี่
แล้วเขาเนี่ยของยาย
ไปโรงพยาบาลมหาราชก็ดีหน่อยเด้อจ้ะไปแต่เช้า ก็ไปเกือบไม่มีที่จอดรถไปจ้ะ <laughs> ก็ไปได้คิวที่สองนะจ๊ะก็พอหมอเขาตรวจปุ๊บก็ได้เรียกเลยจ้ะ
อืม อืมไป
ก็
ไปโชคกันหนูก็นั่งรอ
เสร็จจากมหาราชก็ประมาณสี่โมงกว่าเด้อจ้ะได้ออกมากัน
พอพ่อแบบแอเอาหลับยาบอกพ่อแม่บอกพ่อบอกว่าให้ใส่พ่อนึกว่าใส่
ปลาจมน่ะมันจะเค็มนะเนาะ
ใส่ไม่ไหว
เค็มจะไปขมได้
เค็มมากอ่ะโอ้เค็มมากเลย
แถวน้ำได้เอาน้ำคัดได้หรือเปล่า
จ้ะ
ถ้าเททางน้ำทางถุงก็เค็มมีโอกาสเค็ม
โอกาสขึ้นใส่น้ำปลาสิคะไปเจอ
เอาใส่น้ำปลาหน่อยเลยมันเค็มพูดถึงเรื่องปลามันเค็มค่ะ
น้ำปลาน้ำเปล่า
ใครก็เคยระบุพัดปลาใส่น้ำ
น้ำปลา
อ่ากินจังเลย
ทำไมตาหนูหายไปทั้งสองข้าง
แต่น้องแน่นตัดมาไม่เต้ก็วันเสาร์พี่โยก็จะได้ไปคนเดียวนะจ๊ะหานะโจ
แต่ไปก็น้องแก้มเนี่ย
มันควรไปได้หรอก
ออกจากถ่ายไหนท่านก็
ไปคนเดียวอ่ะดีที่สุด
ไปคนเดียวสบายใจฉันจ้ะอยากกลับตอนไหนก็กลับฉันเอง
แม่ยุดได้ พี่กาทำให้
แต่ว่ามันคนมากอยู่หรอกเนาะมันเป็นปลาไปหรอก
ช่วงเนี้ยคนเยอะไปคนเดียวก็ไม่น่ากลัวหรอก
ปลาเค็ม
ไอเชียวเป็นคนเข้มขัง
เป็นคนเข้มแข็ง
เข้มขังเพราะไปเชียวมีวิชาอาคม
ยายก็เข้มแข็งวันนี้ยายไปเบรกมัน
วิชาอาคม วิชาอาคมอะไร
ก็วิชาอาคมจัดยา
ยัดยา
ใช่วิชาอาคมจัดยาก็ไปโชคเป็นหมอไปโชคได้ได้วิชาอาคมจัดยามา จากหมอใหญ่
เวลาโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เราเป็นซุปเปอร์เหมือนเดิม
เป็นอะไรนะ
เป็นซุปเปอร์
เหมือนเดิม
เป็นซุป
เป็นทูเปอร์
เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ
เป็นเซเว่นใช่ไหมบอกว่าหนูชอบเขาเซเว่น
มันเป็นเซเว่นในคนเขา
วันนี้แม่นี้ไปซื้อของ
กินเขาวันนี้ไม่ค่อยอร่อยมันเป็นแต่เหนื่อยนี่
ไม่ใช่ก็กินข้าวไม่อร่อยอะเหมือนกับยายเหมือนยายอึ่งลึงด้วย
อึ้งเรื่องอะไรล่ะ
คนหนักเห็นไหมล่ะนะ
ไม่ได้กินอะไรไม่เห็น
ก็นู่นละอะไรมืดบอก
นั่น นั่นอู้เถอะ
บางยายบอกหนูด้วยว่ายายจะไปแบ่งหนูกินมายายพี่สัญญา
ที่นี่รู้ยังยายอึ้งหนึ่งเพราะอะไร
ยายเป็นคนผิดสัญญา
มันอยากกินเขาเลยฟ้าเลยนะกินแต่พักเลย บอกทีที่แบบบอกอย่าก้มกินเขาอย่าก้มหน้าจุ่มเนี่ยกันน่ะลูกเงยหน้าเงยตาขึ้นไปได้น่ะจะไปก้มทำอะไรก้มเอากิน
อืม
FC มองไม่เห็นเลยว่าหนูทำอะไรอยู่ <laughs> เจ้ากลุ่มนั่นอะไรอยู่ก็ทำ
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็หลังจากที่ว่าไปแบกมันลุยป่าลุยสวนมาแล้วนะจ๊ะก็เหนื่อยก็เลยพากันหิวข้าวก็เลยกินกับข้าวธรรมดาบ้านนี้นี่แหละนะจ๊ะ
อืม เราชอบกินก่อน
พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก
ไม่สมก็หิว
FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
า
ะ
ะ คิดถึงทุกคนจ้า